สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูบีเหมือนเดิมเลยค่ะ ในกิจกรรมเกมการศึกษาเรื่องที่ 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมแล้วเด็กๆ หยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาค่ะ เรื่องที่ 3 เครื่องมือทำสวน เด็กๆ รู้ไหมคะว่าที่เราทำสวนเราใช้อะไรบ้างในการทำสวน ปลูกผักปลูกดอกไม้ หนึ่งคือบัวรดน้ำเราใช้ในการรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคือจอบใช้สำหรับในการขุดดินขุดหลุม ซ่อมพรวนก็คือใช้ในการพรวนดิน และกรรไกรสำหรับตัดตกแต่งกิ่งจะเป็นเหมือนกรรไกรที่เราใช้แบบนี้แต่มีขนาดใหญ่ค่ะเด็กๆ แล้วก็กรรไกรตัดหญ้า จะมีขนาดใหญ่ที่เขาใช้สองมือใช่ไหมคะ และสุดท้ายก็คือคาด ใช้สำหรับคาดต้นหญ้าและใบไม้นั่นเองค่ะ เรามาดูสิคะว่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ทำกัน ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆเขียนคำศัพท์ที่ออกเสียง T H S H แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง และเขียนกากบาททับสิ่งที่ไม่ใช่เครื่องมือทำสวนที่วางอยู่ในลังไม้ให้ถูกต้องเขาบอกให้เราเขียนคำศัพท์ใช่ไหมคะเด็กๆ และกากบาททับสิ่งที่ไม่ใช่เครื่องมือทำสวนที่คุณครูได้กล่าวไปตอนต้นคลิปแล้วเด็กๆดูคำศัพท์คำแรก อะไรคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูค่ะเลข 3 นั่นเองค่ะ เราต้องเติมอะไรคะเด็กๆ T H นั่นเองค่ะT H R E E 3 3 ต่อไป M O U อะไรนะ เมาส์คืออะไรคะต้องเติมอะไรคะเด็กๆ T H นั่นเองค่ะ เมาส์ปาก ต่อไปค่ะเด็กๆ อะไรนะ เติมอะไรลงไปคะเด็กๆ T H I N ทิน ผอม ต่อไปค่ะ ดูสิคะ อะไรคะเด็กๆ หอยภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะ S H เติมลงไปแล้ว S H E L L shell หอย เสร็จหรือยังคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดู เราจะกากบาททับภาพที่ไม่ใช่ เครื่องมือทำสวนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูค่ะเด็กๆ ช่วยกันทำนะคะ ไม้กวาดขนไก่ใช่อุปกรณ์ทำสวนไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเด็กๆ กากบาทลงไปเลย ต่อไป ส้อมพรวนดิน ใช่ไหมคะ อ๋อขอโทษค่ะ ช้อน พรวนดิน ใช้ไหมคะเด็กๆ ใช้ในการทำสวนค่ะ ต่อไปค่ะ เสียม ใช้ไหมคะ ใช้ในการขุดดินค่ะเด็กๆ แล้วค้อนล่ะคะเด็กๆ ค้อนไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อุปกรณ์ทำสวน เรากากบาทไปเลยค่ะ และ จอบล่ะคะเด็กๆ จอบใช้ไหมคะ ใช้ในการขุดหลุมใช่ไหมคะ และสุดท้ายก็คืออะไรคะเด็กๆ หอยเราใช้ในการทำสวนไหมคะ ไม่ใช้ กากบาทเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เสร็จแล้ว ง่ายค่ะวันนี้สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ